สวัสดีครับ ผมศาสตรา พีระมาน รายการ Art of Feng Shui ฮวงจุ้ยปัญจธาตุจากคำถามที่หลาย ๆ ท่านถามเข้ามาว่า หิ้งพระหรือโต๊ะหมู่บูชา สามารถหันหน้าไปที่ทิศทางใดได้บ้าง และถ้าหากว่าจำเป็นจะต้องหันไปในทิศตะวันตกหรือทิศใต้ สามารถทำได้หรือไม่สำหรับทิศทางการหันของหิ้งพระหรือโต๊ะหมู่บูชา ผมจะให้คำจำกัดความไว้ในลักษณะนี้นะครับ การตั้งหิ้งพระหรือโต๊ะหมู่บูชา เป็นการตั้งตำแหน่งที่เราแสดงความเคารพและศรัทธาต่อพระพุทธศาสนา หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ที่เรานับถือนะครับสำหรับพระพุทธองค์ท่านก็เผยแผ่ธรรมะไปในทุกๆทิศทุกๆทาง โดยที่ท่านไม่เคยได้เลือกว่าทิศตะวันตกหรือทิศใต้ ท่านจะไม่ไปเผยแผ่ธรรมะนะครับ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็ไม่เคยเลือกทิศเลือกทางเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นการที่บ้านของเราหรือคอนโดมิเนียมของเรา มีพื้นที่จำกัด แล้วจำเป็นที่จะต้องหันหิ้งพระไปทิศตะวันตกหรือทิศใต้ ซึ่งในทิศตะวันตกภาษาสากลก็ใช้คำว่า west นะครับ ไม่ได้ใช้คำว่า fall ที่แปลว่าตก ส่วนทิศใต้ใช้คำว่า south ไม่ได้ใช้คำว่า under นะครับ การที่ท่านจะตั้งหิ้งพระหรือโต๊ะหมู่บูชา หันไปในทิศทางใดก็ได้ ขึ้นอยู่กับความศรัทธาและความเหมาะสมของตัวท่านเองนะครับ แต่สำหรับท่านที่มีห้องพระ ถ้าหากท่านเข้าไปนั่งสมาธิหรือปฏิบัติธรรม อยู่ในห้องพระเป็นเวลานานอาจจะ1 ชั่วโมงในช่วงเช้า ก่อนที่จะออกไปทำงาน ท่านต้องสังเกตร่างกายของท่านด้วยนะครับ ว่าเวลาเข้าไปอยู่ในห้องพระแล้วมีความอึดอัด ปวดหัว ปวดขา หรือปวดหลังหรือไม่ ถ้าหากมีอาการเช่นนั้น แสดงว่าพลังงานที่อยู่ในห้องพระของท่านอาจจะไม่มีความสมดุลก็ได้นะครับ ท่านก็ทดลองปรับเปลี่ยนโทนสีของพรม หรือว่าอาจจะทดลองเปิดหน้าต่างล่อพลังงานเข้ามาในทิศทางอื่นดูบ้าง ก่อนที่ท่านจะเข้าไปในห้องพระนะครับ หวังว่าหลาย ๆ ท่านที่มีหิ้งพระหรือโต๊ะหมู่บูชาที่จำเป็นจะต้องหันไปในทิศตะวันตก จะได้คลายความวิตกกังวล หลังจากรับชมคลิปนี้แล้วนะครับ